เฮ้ยใช้อะไรก็ได้คิดว่าไม่สำคัญนะคะ เป็นแค่ขั้นตอนการเตรียมผิวหรือว่าแค่ตบๆไปแค่นั้นก็จบแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นทุกคน ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเออเป็นไงเป็นกันเขาเหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีตุนไว้อีก 2 ขวด ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ ต้อนรับต้นปีเลย แล้วคือต้อนรับต้นปีเราก็มาป้ายยากันเลยนะคะ
ถ้าใครเนี่ยได้ดู Favorite of the Year ของพิมไปนะคะ ก็จะได้รู้แล้วเนาะว่าสกินแคร์ต่างๆนะคะ ที่พิมพ์มา Favorite ในปี 2022 เนี่ยมีตัวไหนบ้าง
ซึ่งเพื่อนๆจะต้องเห็นตัวนี้แน่นอน นั่นก็คือน้องน้ำตบ Eucerin Boosting Essence ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพิมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นี่แหละว่าทำไมถึงเป็น Favorite of the Year ในปี 2022 ของพิมคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเจาะลึกมากกว่าเดิมเลยว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างและเขาช่วยอะไรบ้าง เราให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องเขาก็คือ Eucerin Spotless Brightening Boosting Essence นั่นเองนะจ๊ะ ขวดนี้เนี่ยมาในขนาด 100 ml กันเลยนะคะทุกคน พิมได้มาในราคา 1,215 นะคะ ตอนนี้ที่Watsonsเขามีลดราคาอยู่ 10%นะคะ จาก 1,350 นะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้ก็กด pause ไปก่อนแล้วก็กดสั่ง
A few moments later.
หรือว่าจะไป Watsons ไปซื้อเลยก็ได้นะคะ แล้วเข้า Watsons แล้วเข้าบูธก็จะเห็น shelf ของ Eucerin เลยนะคะ ก็ไปเลือกกันเลย ตอนนี้ก็มีลดราคาอยู่นะคะ ถือว่าราคาดีมากๆเลยด้วยขนาดด้วยอะไรแล้วนะคะ แล้วก็ด้วยคุณสมบัติส่วนผสมที่เขาใส่มาในน้ำตบขวดนี้เนี่ย ก็ถือว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะ จริงๆอ่ะพิมว่าหลายๆคนรู้จัก Eucerin ในไลน์ของ Spotless อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าในไลน์เนี้ยอย่างแน่นอนเลย ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่ได้ใช้สายแบบเฮ้ยสกินแคร์จ๋าขนาดนั้น หรือว่ายังไม่ได้ดูส่วนผสมเนี่ย ก็จะรู้กันได้เลยว่า Line Spotless เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำนะคะแล้วก็ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอใครที่มีรอยดงรอยดำตัว Line Spotless เนี่ยเขาก็จะช่วยได้ดีเลย เวลาพูดถึงน้ำตบหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยใช้อะไรก็ได้คิดว่าไม่สำคัญนะคะ เป็นแค่ขั้นตอนการเตรียมผิวหรือว่าแค่ตบๆไปแค่นั้นก็จบแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นทุกคน แล้วก็ทำไมเขาถึงเป็น favorite of the year ของพิมเพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้แค่ช่วยแค่เตรียมผิวนะคะ แต่ว่าเขาช่วยบำรุงด้วยไม่ใช่แค่บำรุงธรรมดานะคะ ทุกคนแต่ว่าเขาบำรุงแบบคูณ 3 ไปเลย อันนี้เขาจะเรียกว่าผลัดลดแล้วก็เติม ซึ่งคืออะไรงั้นก็เดี๋ยวเราไปในเรื่องราวของส่วนผสมกันเลยค่ะ ในตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีแพนทานอลนะคะ ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่หมองคล้ำแต่ว่าไม่ได้ผลัดแบบน่ากลัวนะ เวลาพูดถึงเรื่องการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเวลาผลัดไปน่าจะต้องลอก น่าจะต้องแห้งหรือว่าน่าจะต้องบางแน่เลย แต่ว่าตัวนี้เขาใส่มานะคะ ก็คือเขาจะผลัดค่อยๆผลัดแบบอ่อนโยนนะ พอหน้าเรามีการผลัดเซลล์ผิวไปเนี่ยหน้าเราก็จะค่อยๆ อะไรที่หมองคล้ำอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสดใสเนี่ยพอผลัดออกไปหน้าเราก็จะดูใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างคือเขามีวิตามินซีด้วยค่ะทุกคนวิตามินซีเรารู้กันอยู่แล้วว่าจะช่วยทำให้หน้าของเรานะคะใสขึ้นลดจุดด่างดำเขาก็จะทำให้จุดด่างดำที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยลดน้อยลงได้ด้วย แล้วก็มีตัวไฮยาลูรอนแล้วก็กลีเซอรีนนะคะ ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นปี 2022 ที่ผ่านมาพิมได้ลองสกินแคร์หลาย ๆ อย่างที่มีส่วนผสมของไฮยาลูรอน แล้วพิมก็ชอบตัวไฮยามากเลยเพราะว่า ไฮยาเขาเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีมากเลย ซึ่งตัวไฮยาลูรอนกับกลีเซอรีนนะคะเขาก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นในผิว ซึ่งไม่ได้แค่อยู่แค่ชั้นบนผิวนะ เขาสามารถที่จะซึมลงไปถึงชั้นผิวของเราได้เลย พอผิวเรามันมีความชุ่มชื้นเพียงพอใช่ไหมมันก็จะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น มันก็เลยเป็นเหมือนการเสริม skin barrier ของเราไปนะคะ พอ skin barrier ของเราแข็งแรงเนี่ยผิวเราก็จะแข็งแรงขึ้นหน้าเราก็จะดีขึ้น แล้วมันก็จะมีความเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ บอกมาตลอดเลยว่าไม่ว่าจะยังไงถ้าอยากจะผิวหน้าแข็งแรง ถ้าอยากจะสิวลดน้อยลง สิ่งที่ควรทำคือการบำรุง skin barrier ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นอะไรสกินแคร์ตัวไหนที่สามารถช่วยบำรุง skin barrier ของเราได้ ทุกคนควรเลือกซื้อค่ะ ซึ่งวิธีใช้ของพิมพ์นะคะ พิมก็จะใช้เช้าเย็นเลย แล้วก็ใช้เป็นตัวแรกนะคะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จ หลังจากที่เช็ดหน้าเสร็จนะคะ ก็หยดลงไป 2-3 หยด แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้า แล้วก็ลำคอเลย แล้วพิมก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ก่อนสกินแคร์ตัวอื่นๆเลย ให้เขาเป็นตัวแรกที่ได้สัมผัสกับหน้าของเรา หลังจากนั้นเราก็ค่อยลงสกินแคร์ตัวอื่นๆ พอทาลงไปนะคะ เขาก็จะมีความลื่นๆเนาะ แล้วก็แป๊บเดียวนะคะ ก็จะซึมลงไปเลย คือซึมเข้าผิวไวมาก หลังจากนั้นนะหน้าเราก็จะมีความ feel แบบเด้งๆ นุ่มๆ แล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งพิมชอบมาก ให้ความชุ่มชื้นจัดเต็มจริงๆ แต่ว่าไม่ทำให้หนักหน้า เนี่ยแหละคือข้อดีของน้ำตบ essence ตัวนี้ ทาเสร็จก็เลยสามารถที่จะแต่งหน้าต่อได้เลย ใครที่เป็นคนที่ไม่ชอบบำรุงตอนเช้าเยอะๆ เพราะว่าจะแต่งหน้าต่อกลัวหน้าหนักเกินไป สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้ตัวเดียวจบเลยนะ แต่งหน้าต่อได้เลยค่ะ และแน่นอนว่ามาขนาดนี้แล้วหลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วพิมใช้หลังจากนั้นอ่ะแล้วเป็นยังไงทำไมมันถึงเป็น favorite ของพิมเอาจริงๆตอนแรกแอบกลัวว่าตัวเองจะแพ้หรือเปล่า เพราะว่าน้องเขาแอบใส่น้ำหอมมานิดนึงนะคะ แล้ววันที่พิมลองใช้วันแรก เป็นวันที่ประจวบเหมาะมากๆกับการที่พิมแพ้เครื่องสำอาง ซึ่งสิวผดก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเป็นไงเป็นกัน เพราะว่าอยากลองแล้วก็อยากเอามารีวิวนะคะ ถ้าสมมุติว่าแพ้ก็จะได้ไม่ต้องเอามารีวิว จะได้แบบรู้ว่าตัวนี้เราแพ้ แล้วเพื่อนๆอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วกลัวแพ้แล้วจะลองทำไม ซึ่ง Eucerin อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่าเขาเหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ พิมก็เลยอ่ะโอเคเป็นไงเป็นกัน แต่ปรากฏว่าไม่แพ้ค่ะทุกคน พอตื่นมาอีกวันนึงนะคะ สิวหลังจากที่ขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่มีการเห่อเพิ่มมากขึ้น ไม่มีการอุดตัน แล้วก็ไม่มีการแพ้เพิ่มนะคะ คนที่เป็นผิวแพ้ง่ายอย่างพิมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะรู้ดีว่าถ้าสมมุติเวลาเราใช้อะไรที่มันไม่ได้เหมาะกับผิวเราจริงๆ หรือว่าเราใช้อะไรไปแล้วมันจะแพ้เพิ่มเนี่ย อีกวันนึงคือหน้าเราจะค่อยๆแดงนะคะ แล้วก็จะมีสิวผดเล็กๆขึ้นมา หรือว่าสิวผดที่ขึ้นอยู่ก่อนเนี่ยมันจะเห่อะมากขึ้น แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเลยค่ะ หลังจากวันนั้นเราก็แบบเอ้ยไม่ใช่แค่ไม่แพ้ครั้งเดียวเราก็มารีวิวเลยนะ ไม่ใช่ แต่พิมพ์ใช้มาแบบ อันนี้น่าจะเกือบเดือนแล้วมั้งทุกคน นั่นแหละใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ พิมพ์ก็ทดลองมาให้แล้วนะเจ้าชอบมากลูกหลักมาก ตอนนี้ก็คือมีตุนไว้อีก2ขวด หลังจากใช้มาเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้นแต่งหน้าติดทนมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างที่รู้สึกแบบยังเห็นได้ชัดเลยคือพอลงน้องเขาเป็นตัวแรกนะคะ แล้วก็ลงสกินแคร์อื่นๆตามไปเนี่ยเหมือนน้องเขาเนี่ยจะไปช่วยเสริมประสิทธิภาพของสกินแคร์ตัวอื่นๆด้วยทำให้เวลาลงสกินแคร์ไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกผิวหน้าของเรามันดูดซึมสกินแคร์ได้ดีมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าน้องคนนี้นะคะเขาช่วยในเรื่องของ skin barrier ด้วยเนาะทำให้ Skin barrier ของเราแข็งแรงนะคะ พอผิวหน้าของเราแข็งแรงเนี่ย เวลาที่เราบำรุงอะไรไปเนี่ย ผิวของเราก็จะตอบสนองต่อสกินแคร์มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้เลย ส่วนเรื่องความกระจ่างใสนะคะ เขาก็จะช่วยค่อยๆทำให้กระจ่างใสขึ้นนะ พอเหมือนกับว่าเวลาที่เรามีจุดด่างดำบนหน้า มันก็จะเป็นความสีผิวไม่ได้สม่ำเสมอกันเนาะ แต่ว่าพอการที่เขาทำให้จุดด่างดำพวกนั้นเนี่ยค่อนข้างจางลงนะคะ พอผิวหน้าของเราเนี่ยมันสีผิวสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น มันก็เลยทำให้ดูใสขึ้นนะ แล้วขวดใหญ่แบบนี้นะคะ พิมบอกเลยว่าพิมใช้มาเป็นเดือนแล้ว ดูดิทุกคนลดไปนิดเดียวเอง ขวดใหญ่ขนาดนี้คุ้มมากๆเลย แล้วยิ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่ามีโปรลดอยู่เพื่อนๆรีบไปเลยนะคะ ที่Watsons EVEANDBOY บูธบิวเทรียมใกล้ตรงไหนอะไรยังไงก็สามารถไปได้เลยนะคะลดอยู่ต้องรีบไปตาม น้องคนนี้คือเลิศมากชอบมากยืนหนึ่งก็คือมาป้ายยาตั้งแต่เปิดปี 2023 ได้แป๊บเดียวเอง ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากให้พิมพ์เนี่ยรีวิวตัวไหนอีกตัวไหนสนใจเป็นพิเศษ อยากให้พิมพ์แบบมาเจาะส่วนผสมแบบนี้อีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ